ซับให้หน่อยได้ไหมครับได้ก็ได้เออดีเหมือนกันได้ก็ดีโอ้ด้านพี่ยังพอมีสิทธิ์ได้สวนบ้างเงี้ย
Optics here. Mid-range.
มีคูณสองมาพี่
ลูก zipline ขึ้นไปตรงกลางนะ
ครับ
Optics here. Close range.
ไปไหนแล้วนะพ่อหนุ่ม ฮัลโหล
Hemlock here.
แล้วมันไปไหนแล้ววะ
น่าจะกระโดดลงไปนู่นป่ะ
ไม่เติร์ดหรอ
Let's go that way.
ไม่ third มันขึ้น zipline มาเหมือนจะ third ไปแก เอา ทำหน้าที่ว่ะ ไม่ได้นะครับพี่ ต้อง third พวกผม
Now that's an upgrade.
โน่น เดินฟาร์มชิวเลย เดินอยู่ซ้ายมือ
ไม่เห็น ซิปหรอ
ในบ้านมีตัวเดียวไม้รวบได้ในบ้านตัวเดียว ข้างในหรือข้างบนวะ
ข้างบนข้างบน
เขาแตกน็อกครับน็อก
จะติดพี่ ฟิวก็แตกพี่ฟิวจะน็อก
จะน็อก
ต่อแต่อีกตัวหนึ่งขาด ดาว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 
หมดครับ
อู้ไว มากมันว่ะ
Enemy down.
หนึ่งแล้วอะ
Up and away, Newty.
เที่ยวแวนเทจเสือกว่ะ
เอ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ
แวนเทจเสือกแวนเทจเสือกชุบได้ครับชุบได้แวนเทจเสือก
เชี่ยอะไรเนี่ย วันหนึ่งลงมายัง
มันขึ้นไม่ได้ประตูมัน
โอเคผมเอง
On your feet. Lifeline's got your back.
โอ้ยเลดจะน็อก
Help run if you need it. Frag out.
ไปข้างหลังละหลังบ้าน
Over there.
เวทไปพร้อมเวทเลยมันมีสองตัว อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ควรล่วงว่ะ ไอ้แก่
โอ้โห
ดาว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 
เดี๋ยวพี่
Listen up, I'm getting shot at. On your feet.
แตก
Lifeline's got your back.
ดาวสอง ฮิว ก่อน
Recharging my shield.
Recharging my shield.
Need a wee rejuvenation.
อุ้ยไอ้เชี่ย ตัวสุดท้าย
Contact with target.
Spam bots are shooting at me. Reloading.
กระโดดลงไปข้างล่าง
Close. Oh, it's a wee scratch, dear.
ไปชุบเพื่อนต่อแต่ผมลงไปชุบเพื่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องมาชุบ ที่ข้างล่างก็ได้
I'm using a Phoenix kit.
Quit landing. I gotcha. Help run if you need it. Here's your birthday present.
นะ
ขวาไม่มีขวามาแล้ว
มีสไนเลงนะพี่ จะชาร์จเลยปะ
เฮ้ยสไนมาแล้ว
Arm up.
Confirm kill ข้างนอกมี snipe ตัวหนึ่งอยู่ตรงมุม
Just giving my shields a recharge.
มีคน
Reloading.
ชาร์จคิวหรือเปล่า
แล้วกูก็ไม่ชินกับการกดเปิดไมค์พูดด้วยเฮียคอไม่ได้
โอ้ขาดเฮวี่ว่ะ
ไอ้เอ๊ะกำลังจะบอกไมค์เมื่อกี้ขาดนั้นตัวเองไมค์ดักได้
ขาด heavy ว่ะ
Shooting at me.
The enemies are shooting at me.
The shield's recharging.
ข้างหลังเข้ามา
รับน้องก่อน
โอเค อยู่ข้างบนหัวเราดิ
ได้นะพี่พาพี่ขาขึ้นบนได้
We've got a bad guy close.
Singularity deployed. Mind your car keys.
ก็แตก กระสุน
ตรงนี้น็อกหนึ่งไมค์ตรงนี้น็อกหนึ่ง
Attention, delivering replicator.
They're dropping a replicator. I'm taking fire, friend. Hostile right here. ก็แตกพี่105
ข้างหลังยิงหลอยมาหาทุกคนเลยเอ้ยมันลงไปแล้ว แตกแตกแตกไอ้ที่ยิงเกาะแตกเมื่อกี้เนี้ย
Enemy down.
ต้องการ confirm kill
Reloading.
โอ้ก็ยังไม่มีปืนดีๆอยู่ดีเปลี่ยนปืนเลยแล้วกันนะ
นั่นนะพี่ เราไม่เห็นเราเลย
อย่างชอบ
ขึ้นไม่ได้วะ
ไม่เห็นเรา
This way.
Frag out. Throwing thermite grenade. Thermite grenade out.
Care package over there.
Firing. More friends are coming to kill us. There's another squad.
จะน็อกจะน็อก
120คนหนึ่งพี่ There's another squad.
Shields recharging.
พี่ขวายิงนะ
หลบไปหลบไปหลบไป
หมอโดดลงมาแตะ
อุ้ยไม่ทันไม่เป็นไร
You and me now.
Shields recharging.
Setting up a respawn beacon.
ตีบนชุบนะไม้ตีบนชุบนะ
Hostile spotted.
ตีน่าเจ็บหนักเลย
Arm up. We got EMP.
น่า drop ลงล่างกันนะ ตีไก่น่ารำคาญจัดอ่ะ
Just giving my shield a recharge.
มันโดนวงไล่มา
โคตร support
มันอยู่ตรงหมอนะมันอยู่ตรงหมอนะ
อยู่กับผมแล้ว
Enemy shield broken.
ไอสัตว์ไอเหี้ยแม่งต่อยกูบัดสุดท้ายเอ้ยระวังระวังอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
Contact with enemy.
กุ๊ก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 
It's just a wee scratch, dear.
พยายามพี่ครับเกมสไลด์อะไรได้บ้าง แป๊บนึงนะไม่เข้าใจคำถามแป๊บนึงนะ
Health drone if you need it. Just give it.
พี่ครับเกมสไลด์อะไรได้บ้างครับ หมายถึงว่าสไลด์ไปสไลด์มาเหรอ
ล็อกพี่ ไม่หนึ่งนะพี่
เข้าใจถูกไหม
ปั๊มเลย
โทษทีนะอ่านตอบช้าๆมันกำลังบวกกันอยู่
ไหนพี่อยู่นะ
Come and get your birthday present.
อ๋อสไลด์ได้ทุกที่เลยครับ อยู่ข้างบน
Throwing upstar. Spotted, taking fire.
ตอบต่อได้นะพี่จะ บ้า
Very good. We finish off the whole squad.
You're the kill leader. Congratulations.
หมั่นเคี้ยวตี้บนไอ้สัตว์แล้วกูก็คอลำบาก
สไลด์ได้หมดเลยครับสไลด์ได้ทุกจุดเลย กำแพงได้หมดเลยครับ
พี่นี่
เอาละ ถึงวันของฉันแล้ว มึงมา
ข้างล่างมีพี่เพิ่งชาร์จนะ
ล่างตัวนี้
น็อกตัวหนึ่งไหมข้างใน
เกาะแตก
Broke the shield now.
ข้างบนผมโค้งข้างบนให้อยู่
ขอระเบิดมานะ
หมอดึงหมอดึงหมอดึงหมอ
นี่ไหนพี่ ล็อกพี่ ตายหมดตายหมดตายหมด
Enemy shields broke.
ผมโค้งข้างบนให้อยู่นะมี3คน
Spotted.
ลองมันจะมาย่ำผม cover ให้อยู่ มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว ระวังบนหัวนะ
Spotted.
อยากได้
Contact.
นี่วะกระสุนลูกซอง
บ้านนี้หนู
ไม่พี่
There's another squad attacking. Reloading. Making contact with enemy.
กี่ตัว ไม่ได้พี่บนหัว
ตีหลังเข้าตีหลังเข้า
Hostile over there.
ออกไปได้วะ
ตีหลังตีสุดท้าย
ยิงค้ำให้หน่อยพี่ได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ปั๊ม
ก่อแตกสอง
กี่ตัวกี่ตัวพี่
ยาพี่ปั๊มยา8
ตัวต่อก่อแตกข้างบนสองตัว
วิ แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมชาร์จเกาะอยู่
Shields recharge.
เกมแม่งไม่ยอมบิน
I'm working. Open fire.
จะน็อกแล้วพี่จะน็อกแล้ว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว สวยสวยครับ
Shield now.
หมอมาแตะได้ปะ
หมอแตะน้องผมก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปหาแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวปั๊มก่อนก็ได้พี่
ผมย่ำไอ้ตัวล่างอยู่
ตัดต่อได้
ปั๊มแล้ว ไอ้ตัวล่างอยู่ข้างใน ตรงหน้าบันได
Lifelines, go. Making contact with enemy.
กี่ตัวพี่
สองตัว
Firing. Broke their shield now.
เออกระสุนหมด
จะดาวแล้วจะดาวแล้วจะดาวแล้ว
Reloading.
เยี่ยม อย่างเจ๋งเลยพี่ แน่นอน เจ๋งอยู่แล้วเกมนี้ ถ้าคุณเห็นใน มุมมองที่ผมเห็นนะโอ้โหคือแบบ
You are the Apex Champions.
โคตรบันเทิงอ่ะบนหัวก็มีตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มี มันเห็นไหม <laughs> คนดูบอกมันเขาเรียกว่าตีนี้ตีคุณภาพ เดี๋ยวผมสลับตัวหลักมาก่อนนะแป๊บนึงนะ